สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาฝึกท่ากันนะครับผมนั่นก็คือท่า fakie กับ kickturn หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม fakie เนี่ยก็คือท่าที่เวลาปกติบอร์ดเราเดินหน้าใช่ไหม fakie คือการที่พอเวลาเดินหน้าแล้วจังหวะมันเปลี่ยนทำให้บอร์ดเราอะถอยหลัง บวกกับว่าพอ fakie เสร็จปุ๊บ ถ้ามันมีแรงโมเมนตัมอยู่เนี่ย เราอยากจะไปต่อ ก็เลยฝึกท่า fakie ต่อแล้วก็มาเป็น kickturn ต่อด้วยกันเชื่อมกันนะฮะ มันจะได้แบบไปต่อกันได้แบบ flow flow หน่อย โดยที่เราไม่ต้องตกบอร์ด แต่ก่อนรับชมอย่าลืมนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้ที่นี่เลยครับ MilSarut นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ไม่ได้อัปเดตนานแต่ว่า <laughs> จะพยายามมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ ประมาณนั้นนะครับท่า fakie สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญเลยคืออย่างแรกคือ fakie เนี่ยเราจะรู้สึกเวอร์ๆตอนที่มันเกิดจังหวะถอยหลังไปใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องหันหน้าไปตามทางที่บอร์ดมันเริ่มไหล อันนี้โฟกัสบางคนอาจจะแบบรู้สึกเวอร์ๆแล้วกลัวๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าพอหันไปปุ๊บเรามีเป้าหมาย แล้วมันจะรู้สึกมั่นคงขึ้นครับ เราหลอกสมองตัวเองว่ามันกำลังเดินทางไปแบบด้านหน้าของเรานั่นเอง แต่สิ่งที่ยากนะครับมันก็คือการที่เราเนี่ยการเคลื่อนไหวโดยทางที่มันเป็นทางตรงกันข้ามของเราอย่างผมเนี่ยผมเล่นท่า goofy นะครับพอเปลี่ยนด้านมาปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบ stance ของ regular มันก็จะรู้สึกแบบเวอร์ๆแปลกๆนิดนึงเพราะว่าการทิ้งน้ำหนักการลงน้ำหนักมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองฝึกแบบนี้ดู หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะลองฝึกให้มันมีแบบความมั่นคงมากขึ้นหน่อย อาจจะลองฝึกเล่น Surfskate โดยการใช้ regular ดูก็ได้ครับ หรือว่าใครที่เป็น regular ก็ลองฝึกเล่น goofy ดูลองดูครับ บางทีจะอาจจะชอบก็ได้เล่นแบบสองท่านอะไรเงี้ย มันมีโอกาสในการพลิกแพลงได้มากกว่า สนุกขึ้นครับ มาทำความเข้าใจกันต่อนะครับสำหรับการ kick turn ในขณะที่กำลัง fakie อยู่นะครับ เราก็จะใช้โมเมนตัมนะครับ แล้วก็ในการเหวี่ยง kick turn มาเนี่ย พอมันไหลมาใช่ไหมครับ จังหวะที่มันกำลังถอยหลังไหลอยู่อย่างเงี้ยเราก็ทำการ kick turn เพื่อให้จังหวะมันจะไปต่อ มาลองดูกันนะฮะ มันอาจจะยาก มันอาจจะครั้งแรกมันจะรู้สึกกลัวๆนิดนึง แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มชินเองครับ ครับก็ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนใครที่ยังทำ kick turn ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ได้ว่าเกิดจากเอ่อเราฝึกจากการทำ tic tac ไว้ก่อนก็ได้นะฮะก็พอเริ่ม tic tac tic tac ก็เริ่มเพิ่มองศาให้กว้างขึ้นนิดนึง อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้แหละครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ส่วนใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าเรามาแชร์กันแล้วกัน ผมไม่ได้สอนนะฮะก็ แนะนำ trick เล็กๆน้อยๆที่เราระหว่างที่เราเล่นไปด้วยเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับ เอาใจช่วยชาว Surfskate ทุกคนนะครับขอให้ได้เล่นอย่างสนุกเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะตอนนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไร เพราะว่า ขี้เกียจนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ลองใส่พวกอุปกรณ์ป้องกันกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยใน เรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองนะฮะบาดเจ็บมาทั้งทีเนี่ยไม่คุ้มค่ากันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ ส่วนที่สำคัญเนี่ยออกไปไหนมาไหน อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจะไม่ใช่กรมอนามัยนะฮะแต่ว่า ตอนสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นน่าเป็นห่วงจริงๆนะฮะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ ไปแล้วดีกว่า หมดแรงนะเหนื่อยหอบเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ